กินบุฟเฟ่ต์
แหมเสียงน่ารักเชียวดูดูดู มาถึงก็สั่ง พอเข้ามากินเนี่ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคุณกาเต้ เอาละครับ เราจะมาเริ่มจากการเปิดเมนูก่อนเลยนะครับ วันนี้เรามากินที่ Sukishi นะครับ เป็นบุฟเฟ่ เซตที่เราสั่งอ่ะจะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ห้าเก้าเก้า นะครับ จริงๆเขามีหลายเซตนะครับ อันนี้เป็นเซต สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ วิธีการสั่งนะครับก็จะเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ ให้เราเอ่อเลือกว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง อ่า ส่วนใบนี้นะครับเป็น เมนูพิเศษครับ ทานได้ไม่อั้นนะครับ แนะนำเลยไอศครีมยูจาเนี่ยอร่อยมากครับ อันนี้เป็นวิธีกติกาความอร่อยของเขานะครับ ก็ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ มาเรามาเปิดเมนูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จากหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีหลายอย่างเนาะ เซตนี้จะเป็นเซต เอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมนูเนาะ จะเป็นกุ้งแม่น้ำมันปูอะไรอย่างเงี้ยครับ ถัดมาจะเป็นเซตโกนะครับ จะเป็น ห้าเก้าเก้า แปดสิบเจ็ด เมนู ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ เราจะไม่มี เอ่อ ปูนะครับ มันปูไม่มีเนาะ ถัดมาจะเป็นเซต สี่สี่เก้า นะครับ เซตนี้ก็ ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับผม อ่า แล้วเซตสุดท้าย Copper นะครับ สามสิบหก เมนู สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นเซต หมูอะครับ ราคานี้ยังไม่รวมน้ำดื่มและยังไม่รวมแวตนะครับ นี่ อันนี้เซตที่เราเลือกมานะครับ ห้าเก้าเก้า เรามาเริ่มกินกันเลยครับ ในการกินปิ้งย่างนะครับ ผมบอกเลยนะ ไอ้ตัวซอสด้านบนนะครับ เป็นซอสสไตล์เกาหลีเนี่ย เฮ้ย แม่งอร่อยมากอะ จริงๆ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองหรือว่ายังลังเลใจอยู่ เฮ้ย ราคามันสูงไป เฮ้ย ผมว่ามาลองดีกว่านะ อร่อยดี แล้วจะติดใจครับ โอ้ย เพื่อนๆเอ้ย เสียงเนื้อที่โดนความร้อนนี่มัน มันช่างน่ายั่วยวนเหลือเกิน ดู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 เนื้อดิ โอ้โห นู่นนู่นสามชั้นติดมัน อื้อหือ น่ากินไปซะทุกอย่างเลย อ่ะ เนี่ย สั่งเพราะหิวไง ก็เลยสั่งมาเยอะ เนี่ย เพื่อนๆดูดิ ยี่สิบถาดอ่ะ แม่งจะกินหมดไหมเนี่ย แต่เออ หมดครับ <laughs> วันนั้นผมกินกันหมดเลย แล้วก็ต้องสั่งเพิ่มอีก อะไรจะอร่อยขนาดนั้น เราขอไปกินก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเราด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ